เธอคือคนที่น่ากลัวที่สุดในซอยนี้ ขนาดพวกนักเลงหัวไม้เจอยังต้องยอมสยบแต่โดยดี เหตุผลที่ทำให้ทุกคนกลัวเธอ ก็เพราะกล้องตัวเล็กในมือเธอนี่แหละ ถ้าเธอเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะหยิบกล้องตัวเล็กออกมาทันที แล้วก็แชร์ไปร้องเรียนที่เขตอีกนะ 20 ปีมานี้ เธอร้องเรียนไปทั้งหมด 2,000 กว่าเรื่อง ส่งนายอำเภอไปแล้ว 5 คน จนตัวเองกลายเป็นบัญชีดำอันดับหนึ่งของเขต แค่เห็นเธอก้าวเท้าเข้าไปในสำนักงานร้องเรียน เจ้าหน้าที่ก็เข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมในทันที ไม่แกล้งโทรศัพท์ก็หันหลังเดินหนี มีแค่ผู้ชายคนนี้ที่ไม่กลัวเลยสักนิด แถมยังให้คุณยายโรไปรับบัตรคิวอีก มินแจเป็นพนักงานใหม่ที่เพิ่งเริ่มงานวันนี้ ยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของคุณยายโร ถึงกล้าทำอะไรตามใจชอบแบบนี้ แต่เดี๋ยวเขาก็จะได้รู้เอง ว่าทำไมเพื่อนร่วมงานถึงกลัวคุณยายโรกันขนาดนี้ คราวนี้คุณยายยอมไปรับบัตรคิวแต่โดยดี ในที่สุดก็เอาเอกสารให้มินแจได้แล้ว พอมินแจลงทะเบียนแล้วก็กดเรียกคิว ผู้ร้องเรียนหมายเลข 18 อันนี้ก็ฉันเองค่ะ ผู้ร้องเรียนหมายเลข 19 อันนั้นก็ฉันเองค่ะ เธอรับบัตรคิวไปเยอะแยะเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป วันนี้สำนักงานร้องเรียนคงรับเรื่องคนอื่นไม่ได้แล้วล่ะ มินแจหมดหนทาง เลยต้องตั้งใจรับเรื่องของคุณยายโรแต่เพียงผู้เดียว แล้วให้เพื่อนร่วมงานไปบริการคนอื่นๆ แทน ที่แท้ คุณยายโรอาศัยอยู่ในชุมชนที่กำลังจะถูกพัฒนา คนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย แต่ละคนทำงานหนักแทบตายก็ได้เงินไม่กี่บาท เพื่อไล่คนพวกนี้ไป บริษัทพัฒนาอสังหาก็พยายามทุกวิถีทาง ถึงขั้นลดระดับความปลอดภัยของชุมชน จากเกรด B ลงมาเป็นเกรด D แต่คุณย่าหลัวไม่หลงกลพวกเขาหรอก คุณย่ารวบรวมเอกสารร้องเรียนไว้เป็นปึกหนา ทั้งคอยโต้เถียงอย่างมีเหตุผลกับบริษัท และก็ยังคอยดูแลปัญหาต่างๆในชุมชน แต่ความขี้เผือกของแก ก็ไม่เคยมีใครเข้าใจ เลยไม่มีใครอยากจะยุ่งกับแก มีแค่ป้าเจนจูที่สนิทกับแกหน่อย แล้วแกก็ยังมีคุณยายเจิ้งซินเพื่อนเก่าแก่ คุณยายเจิ้งซินเพิ่งเรียนภาษาอังกฤษ ยายอยากให้คุณย่าหลัวเรียนด้วยกัน คุณย่าหลัวรีบส่ายหน้าเลย แต่พอกลับถึงบ้าน คุณยายกลับมาหัดเต้นตามทีวี หาก S U หาก S U ที่แท้คุณยายหลัวก็ไม่ได้ไม่มีญาติที่ไหน คุณยายยังมีน้องชาย ซึ่งเป็นญาติเพียงคนเดียวของ คุณยายที่ครองตัวเป็นโสดมาตลอดชีวิต น้องชายถูกรับไปเลี้ยงที่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก พูดภาษาเกาหลีไม่ได้สักคำ ถึงแม้เธอจะโทรไป ก็ได้แต่ตัดสายทิ้งอย่างกระอักกระอ่วน เพื่อที่จะสื่อสารกับน้องชายให้ได้ เธอจึงลงเรียนพิเศษราคาแพง แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น เธอก็ฉุดรั้งความก้าวหน้าของทั้งห้องด้วยตัวคนเดียว สุดท้ายก็โดนอาจารย์ใหญ่เชิญออก คุณย่าโรรู้สึกเสียใจมาก บังเอิญเห็นมินแจคุยกับชาวต่างชาติ คุณย่าโรรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที นี่มันคือครูสอนภาษาอังกฤษที่สวรรค์ส่งมาให้ชัดๆ เพื่อให้มินแจสอนภาษาอังกฤษให้ คุณย่าโรเลยเริ่มตื้อย่าให้เงิน มินแจอยาก เธอก็ตามไปถึงสำนักงานร้องเรียน เวลาทำงาน เธอก็จ้อง เวลาเลิกงาน เธอก็โทร สุดท้ายถึงกับเตรียมเสบียง มานั่งอยู่ในห้องโถงสำนักงานร้องเรียน จ้องแต่มินแจ แต่มินแจก็ยังปฏิเสธเธอ คุณย่าโกรธแล้ว เริ่มปล่อยของ หยิบเอกสารร้องเรียนออกมาเพียบเลย จะให้พวกเขาทุกคนทำงานล่วงเวลา แต่มินแจก็ยังไม่ตกลง ในตอนนั้นเอง เรื่องราวเริ่มพลิกผัน มินแจคนหัวรั้นคนนี้บนโลกใบนี้ สิ่งที่เขาห่วงใยมากที่สุดก็คือน้องชายแท้ๆของเขา วันหนึ่งเขาบังเอิญเห็นน้องชายบนรถเมล์ และเห็นน้องชายเลี้ยวเข้าไปในตรอกเขาก็เลยตามเข้าไปปรากฏว่าน้องชายไปที่บ้านคุณยายนา ที่แท้มินแจมัวแต่ทำงานไม่มีเวลาดูแลน้องชายเลย น้องชายก็เลยกินอะไรก็ได้ประทังชีวิตไป มีครั้งหนึ่งคุณย่าหลัวเห็นเขากำลังแทะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็รู้สึกสงสารเลยทำอาหารให้เขากินมื้อหนึ่งตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนก็เลยกินข้าวด้วยกันบ่อยๆน้องชายได้รับการดูแลคุณย่าหลัวก็มีคนทานข้าวเป็นเพื่อนแล้วมินใจรู้สึกขอบคุณคุณย่ามากแถมเขายังเห็นที่บ้านคุณย่าหลัวเต็มไปด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษในใจยิ่งรู้สึกซาบซึ้งจึงเสนอตัวสอนภาษาอังกฤษให้คุณย่า ถึงแม้คุณย่าหลัวจะอายุมากแล้วแต่ก็ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษมากพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อพัฒนาทักษะการพูดของอาม่าเขาพาอาม่าหลัวไปฝึกฝนที่บาร์โดยให้แกคุยกับชาวต่างชาติเท่านั้นซึ่งก็ได้ผลดีกับแกจริงๆไม่นานก็ถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์สองพี่น้องไม่มีพ่อแม่อาม่าหลัวไม่มีลูกคนเหงาสามคนมารวมตัวกันฉลองเทศกาลกันอย่างสนุกสนานและครึกครื้นท่ามกลางแสงจันทร์อันงดงามคุณย่าหลัวก็ได้เล่าให้พวกเขาฟังเป็นครั้งแรกถึงเหตุผลที่ตัวเองเรียนภาษาอังกฤษรูปถ่ายที่เหลืองซีดด้านหน้าเป็นรูปน้องชายส่วนด้านหลังเป็นเบอร์ติดต่อ วันต่อมามินแจก็โทรไปตามเบอร์นั้นใครจะรู้ว่าอีกฝ่ายกลับบอกว่าขอโทษนะคะ ฉันไม่อยากคุยโทรศัพท์กับเขากรุณาอย่าติดต่อฉันอีกเลยมินแจถึงกับอึ้งไปเลยเพราะไม่รู้จะบอกความจริง อันโหดร้ายนี้กับคุณย่าโรยังไงเขาเลยเลือกที่จะยุติการสอนภาษาอังกฤษไม่นานหลังจากนั้นคุณย่าหลัวได้รับข่าวร้ายคือคุณย่าเจิ้งซินป่วยหนัก และจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานความปรารถนาสุดท้ายของท่านคือการไปให้การที่อเมริกาเพื่อประณามความผิดของกองทัพญี่ปุ่นในการบังคับผู้หญิงเป็นทาสบำเรอกามนี่ก็เป็นเหตุผลที่ก่อนหน้านี้ท่านเรียนภาษาอังกฤษตอนนี้ท่านไม่ไหวแล้วก็เลยหวังให้คุณย่าหลัวไปช่วยเธอเป็นพยานเพราะยังไงพวกท่านก็เป็นคนที่ถูกทหารญี่ปุ่นทำร้ายเหมือนกันแต่ระหว่างทางไปโรงพยาบาลกลับบังเอิญได้ยินบทสนทนาของเจ้าหน้าที่รัฐ ถึงได้รู้ว่าพวกเขากับพวกนายทุนใจดำเหล่านั้นเป็นพวกเดียวกัน คุณย่าหลัวที่โกรธแค้นอยากจะกลับไปเอาหลักฐานที่รวบรวมไว้ก่อนหน้านี้เพื่อแจ้งความนายทุนไม่คิดเลยว่าหลักฐานจะถูกมินแจทำลายไปโดยไม่ตั้งใจคุณย่าราโกรธมากจนตบหน้าเขาต่อหน้าทุกคนมินแจก็มีอารมณ์เหมือนกันพูดอะไรออกไปโดยไม่คิดน้องชายของคุณบอกว่าไม่อยากติดต่อกับคุณ ไม่อยากเจอคุณด้วย ไม่อยากจำคุณและจำคุณไม่ได้ด้วย โกหก คุณย่าหลัวทนไม่ไหวถึงกับยืนไม่อยู่ น้องชายที่อยู่ข้างหลังเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพี่ชายถึงทำแบบนี้เขาเลยบอกพี่ชายว่าที่คุณย่าหลัวชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นก็เพราะว่าท่านเหงามากท่านไม่มีครอบครัวก็เลยมองว่าคนในชุมชนทั้งหมดถือว่าทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวสิ่งที่เธอทำทั้งหมดก็เพื่อปกป้องคนเหล่านี้ มินแจเข้าใจความรู้สึกของเธอในที่สุดแต่คุณยายนาหายตัวไป อาการของคุณยายจองชิมแย่มาก จำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่เรื่องไปเป็นพยานคุณยายนาเงียบไปตอนที่เธอถูกจับไปเป็นหญิงบำเรอเธอเพิ่งจะอายุ13 ปีเธอถูกทรมานอย่างแสนสาหัสจนคิดอยากจะฆ่าตัวตายเป็นคุณยายจองชิมที่ช่วยชีวิตเธอไว้คอยให้กำลังใจให้เธอกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณยายจองชิมไม่กลัวคำครหาวิ่งเต้นไปทั่วทุกที่ไปปราศัยไปให้การเป็นพยานก็เพื่อเรียกร้องให้ประเทศก่อนนั่นขอขมาต่อบาปที่พวกเขาก่อไว้ตอนนี้เธอคนนั้นก็ได้ล้มป่วยลงคุณย่าหลัวจึงตัดสินใจว่าจะไม่หลีกหนีอีกต่อไปแล้วคุณย่าจึงแจ้งความจำนงว่าจะไปให้การในศาลด้วยตนเองหลังจากนั้นคุณย่าก็ได้ไปที่หน้าหลุมศพของแม่และได้ระบายความในใจกับท่าน แม่เคยขอร้องให้คุณย่าเก็บงำความลับนี้เอาไว้ ฝังมันไว้ในใจชั่วชีวิต ในสายตาแม่ นี่คือความอัปยศที่ลบไม่ออก และเพราะเรื่องนี้ คุณย่าหลัวถูกทุกคนทอดทิ้ง ต้องทนทุกข์กับความขมขื่นและความเศร้า และแม่จนกระทั่งเสียชีวิต ก็ไม่ได้พูดคำปลอบใจกับท่านเลยสักคำ คุณย่าโรร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจออกมา หลังจากที่ท่านสงบลง ท่านก็กลับไปที่ร้านตัดเสื้อของตัวเอง แต่คนในตลาดกลับเริ่มหลบหน้าท่าน มีแต่มินแจที่วิ่งเข้ามาขอโทษขอโพยท่าน คุณย่าโรหยิบรูปเก่าๆออกมา เล่าให้มินแจฟังถึงเรื่องราวในอดีตที่จองชิมอยู่กับท่าน ครั้งหนึ่งพวกท่านเคยไปนาโกย่า ล่ามกลับบิดเบือนความจริง บอกว่าพวกเธอเต็มใจไปเป็นหญิงบำเรอเพื่อแลกกับข้าว ตั้งแต่นั้นมา จองชิมก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษอย่างหนัก เพียงเพื่อจะไม่ให้ใคร บิดเบือนประสบการณ์อันเจ็บปวดของเธอได้อีก ตอนนี้ความเจ็บปวดขัดขวางคุณยายจองชิม คุณยายโรจึงเตรียมรับช่วงต่อความรับผิดชอบนี้ เดินทางไปทั่วโลกต่อไป เพื่อบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่ากองทัพญี่ปุ่นเคยกระทำความผิดที่ไม่อาจให้อภัยต่อพวกเธอ เธอขอให้มินแจสอนภาษาอังกฤษให้เธออีกครั้ง เธอจะต้องทำตามความปรารถนาสุดท้ายของจองชิมให้สำเร็จ ก่อนจากไป เธอได้เห็นป้าจินจูอีกครั้ง อีกฝ่ายก็ยังเลี่ยงๆอยู่ เธออดไม่ได้ที่จะตามไปถามให้รู้เรื่อง เป็นเพราะเธอรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนกับตัวเองมันน่าอายเหรือ ไม่คิดเลยว่าป้าจินจูจะร้องไห้ออกมา ที่เธอหลบหน้าคุณย่าหลัว เป็นเพราะรู้สึกผิดที่ไม่เคยสังเกตเห็นความเจ็บปวดในใจของคุณย่าหลัวเลย โอ๊ยคนใจร้ายเอ้ย ทำไมไม่พูดออกมาตั้งนาน ตั้งนานขนาดนี้คุณยายอยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอคะ คุณยายคงจะลำบากมากนะคะ สองคนกอดคอกันร้องไห้ ระบายความรู้สึกในใจออกมาให้เต็มที่ ไม่นานคุณย่าโหลก็ทำพาสปอร์ตเสร็จด้วยความช่วยเหลือจากหมินใจ แถมยังซ้อมพูดต่อหน้าทุกคนในสำนักงานร้องทุกข์อีกด้วย ทุกคนในตลาดก็เอาของขวัญมาให้อวยพรให้คุณย่าประสบความสำเร็จ แต่คุณย่าโรที่อเมริกากลับไม่ราบรื่นนัก ฝ่ายญี่ปุ่นตั้งข้อสงสัยมาโดยตลอดว่าสถานะหญิงบำเรอของท่านเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ต้องการขัดขวางไม่ให้ท่านขึ้นกล่าวหา เดิมทีตอนที่เกาหลีรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายที่เป็นหญิงบำเรอ คุณย่าโรต้องการปกปิดตัวตน และใช้ชีวิตอย่างเงียบๆต่อไป จึงไม่ได้ไปลงทะเบียนไว้ ตอนนี้กลับกลายเป็นช่องโหว่ให้ฝ่ายญี่ปุ่นฉวยโอกาส มินแจร้อนใจมาก รีบระดมเพื่อนร่วมงานจากสำนักงานร้องเรียน ไปช่วยคุณยายโรยื่นคำร้อง เขาไม่รู้ว่าวิ่งเต้นไปกี่ที่ รวบรวมรายชื่อให้คุณยายมานับไม่ถ้วน แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณยายเป็นเหยื่อการสงคราม มินแจนึกขึ้นมาได้ว่า ครั้งก่อนคุณยายโรเคยให้เขาดูรูปถ่ายรวมของเหยื่อการสงคราม รีบพุ่งเข้าไปในบ้านเธอแล้วเอาออกมา ในขณะเดียวกัน การไต่สวนก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ฝ่ายญี่ปุ่นยังคงสงสัยในตัวตนของเธอหลัวอวิเฟิร์น คุณไม่ใช่หญิงบำเรอ ไม่มีสิทธิ์เป็นพยาน เราไม่ต้องการคำให้การเท็จ คุณย่าโรที่ยืนอยู่บนเวที ภายใต้การโจมตีของพวกเขา แข็งทื่อจนพูดไม่ออกสักคำ จนกระทั่งมีเสียงดังมาจากในฝูงชนว่า คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง คือมินแจที่เดินทางมาจากแดนไกล เขาเอารูปนั้นมาด้วย ยังนำความกล้าหาญมาสู่คุณยายหลัวด้วย ต่อหน้าทุกคน คุณยายได้เปิดเสื้อของตัวเองขึ้น ร่องรอยแผลเป็นที่ไขว้กันไปมาและรอยสักที่น่าเกลียด เพียงพอที่จะอธิบายตัวตนของท่าน นี่คือหลักฐานที่ทรงพลังที่สุด ท่านเล่าถึงการปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรมที่เคยได้รับ วันนี้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อเด็กสาวที่ถูกกองทัพญี่ปุ่นแย่งความฝันไปอย่างโหดร้าย รวมถึงชีวิตของพวกเธอด้วย การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมของพวกมันทำให้เด็กสาวเหล่านั้นต้องจมอยู่กับความเจ็บปวดตลอดไป แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นแสดงออกมา กลับเป็นความหยิ่งผยองและความน่าละอาย เมื่อเทียบกันแล้ว สิ่งที่เด็กสาวน่าสงสารเหล่านี้ต้องการนั้นง่ายมาก ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ พวกเราขอโทษ พูดคำนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณย่าหลูไม่เพียงแต่หวังว่าญี่ปุ่นจะเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเอง แต่ยังหวังว่าทั่วโลกจะจดจำประวัติศาสตร์อันน่าเศร้านี้ และอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย หลังจากสุนทรพจน์ของคุณย่าจบลง ผู้เข้าร่วมรับฟังหลายคนที่ก่อนหน้านี้เคยสงสัยในตัวตนของเธอ ต่างก็เข้ามาขอโทษเธอ มีเพียงตัวแทนฝ่ายญี่ปุ่น ไม่กี่คนเท่านั้นที่หัวเสียอย่างหนัก คำพูดทั้งหมดของคุณย่าหลัวนั้น แท้จริงแล้วคือคำพูดตามต้นฉบับ จากคำปราศัยของคุณย่าหลัวอวิเฟินในชีวิตจริง ในที่สุดวันที่ 30 กรกฎาคมปี 2007 ประชาคมโลกก็ได้ยอมรับอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรก ถึงการกระทำอันโหดร้ายของญี่ปุ่นต่อหญิงบำเรอ แต่ฝ่ายญี่ปุ่นก็ยังคงดื้อรั้นปฏิเสธ ไม่ยอมขอโทษพวกเธอ คุณย่าหลัวในเรื่องไม่ได้รับคำขอโทษจากฝ่ายญี่ปุ่น แต่กลับเป็นน้องชายของเธอที่มาขอโทษ หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของพี่สาว เขาก็ยอมรับพี่สาวคนนี้จากใจจริง ในที่สุดสองพี่น้องก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังผ่านไป 60 ปี คุณย่าหลัวก็หลั่งน้ำตาแห่งความปิติยินดีออกมาอย่างกลั้นไว้ไม่อยู่ พอได้กลับไปอยู่ในชุมชนที่คุ้นเคย เธอก็ยังคงเป็นคุณย่าจอมป่วนที่น่าปวดหัวเหมือนเดิม ถือกล้องเล็กๆถ่ายรูปไปทั่ว เพียงแต่ว่าครั้งนี้ทัศนคติของทุกคนเปลี่ยนไป